ขณะเดียวกันนะครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนเลวนะครับที่นัดกันแล้วก็เราต้องจับตาเหมือนกันว่าพรุ่งนี้1ธันวาคมที่บอกว่านัดใส่ชุดไพรเวทไปโรงเรียนกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวนะครับจากกรณีที่ภาคีนักเรียน KKC แล้วก็กลุ่มนักเรียนเลวประกาศเชิญชวนนักเรียนทั่วไปเนี่ยเอาล่ะให้ใส่ชุดไพรเวทไปเรียนการวันพรุ่งนี้1ธันวาคมนะครับเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีศึกษาท่านก็ยืนยันนะฮะว่าจะไม่ให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากแต่ละโรงเรียนมีกฎระเบียบเรื่องของการแต่งกายกันชัดเจนอยู่แล้วขอให้ทุกฝ่ายทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะห้ามยังไงนะฮะเรื่องดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันล่าสุดกลุ่มนักเรียนเลวนะครับก็มีการเปิดเผยรายชื่อโรงเรียนที่จะมีนักเรียนเนี่ยร่วมแต่งชุดไพรเวทนะครับไปเรียนวันที่1นี้เบื้องต้นมีทั้งหมด23โรงเรียนเช่นนะครับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนกัลยาณวัฒน์โรงเรียนสุรนารีวิทยาโรงเรียนชนกัญญานุกูลโรงเรียนสารวิทยาโรงเรียนหอวังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงเรียนสตรีวิทยาโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีแต่ละโรงเรียนก็ชื่อดังทั้งนั้นนะครับทางนี้เพจนักเรียนเลวครับก็มีการเพิ่มเติมอีกนะว่าใครบอกว่าไม่มีเพื่อนจะแต่งชุดไปเวทไปเนี่ยมาดูผลโพลกันเขาไปทำผลโพลกันใน Twitter เมื่อคืนนี้มีผู้ตอบแบบสำรวจเขาเนี่ย 8,535 คน คือเสียงส่วนใหญ่คุณผู้ชมดูเส้นสีแดงเห็นไหมฮะ 80% บอกว่าจะใส่ไปรเวทไปโรงเรียนแล้วก็สีน้ำเงินข้างล่าง 19% บอกว่าจะใส่เครื่องแบบนักเรียนนี่แหละไปโรงเรียน เคารพทุกการตัดสินใจซึ่งกันและกันแต่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เราต้องช่วยกัน1ธันวาคมนี้แต่งไปรเวทไปโรงเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศอันนี้คือสิ่งที่เพจนักเรียนเลวได้ให้ข้อมูลเอาไว้อย่างไรก็ตามต้องรอดูนะฮะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผลออกมาจะเป็นอย่างไรจะมีนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนจริงหรือเปล่านะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ